ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ติตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย ตาตา ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนคู่หูคู่เฮ
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกนะ ผลเบอร์รี่นี่อร่อยดีนะตาต้า
ใช่ ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์
ตาต้ากับโตย่ากลายเป็นเพื่อนคู่หูกันไปแล้ว
ตาต้าได้เพื่อนสนิทที่นิสัยคล้ายๆกันเลยเข้ากันได้
เพื่อนสนิทคือเพื่อนที่เราเล่นด้วย เพื่อนสนิทคือเพื่อนที่เราไว้ใจ เพื่อนสนิทคือเพื่อนที่เราคุยได้ทุกเรื่อง เพื่อนสนิทกับเราโตไปด้วยกัน
สวัสดีโลฟัสมูมูจะพากันไปไหนหรอ
จะพาโลฟัสไปเก็บผลไม้กินน่ะอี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 ไปก่อนนะ โลฟัสมาสนิทกับมูมูแล้วอัลโล่ล่ะ
นั่นสิปกติถ้าเห็นโลฟัสที่ไหนจะเห็นอัลโลอยู่ด้วยตลอด
อ๋อเข้าไปในป่าทางนั้นกับมูมูนะ
ดูท่าทางอัลโลอารมณ์ไม่ดีนะเราตามไปดูดีกว่า
ฉันจะใช้เขาของฉันเก็บผลไม้ให้นะอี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 งำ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 ทำได้ยังไงนะถ้าฉันทำแบบนั้นน่ะเขาฉันทิ่มผลไม้เละแน่ๆอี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 งำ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 อะอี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 ฮัลโหลอยากกินผลไม้ไหมเดี๋ยวฉันเก็บให้อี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 งั้นเดี๋ยวฉันส่งผลไม้ให้อัลโลแล้วอัลโลส่งต่อให้โลฟัสนะ
สนุกกันใหญ่เลยนะขอเรากินบ้างสิโลฟัส
อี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 หืมขอฉันกินบ้างสิเอาไปเลย อืมผลไม้รสชาติดีมากเลย
ชักติดใจแล้วขอฉันอีกลูกสิ
หลายลูกก็ได้นะเอ้า
ฉันว่าความสนุกในการส่งทำให้รู้สึกว่าผลไม้อร่อยกว่าปกติ
ขออีกขออีก อืมอร่อยจริงๆ
เล่นอะไรกันน่ะ พี่ตีตี้พี่โตโต้
เป็นวิธีกินผลไม้แบบใหม่นะตาต้าโตย่าอยากลองบ้างไหม
ได้เลย อืม ทั้งสนุกทั้งอร่อย
ขอฉันลองบ้าง เหมือนที่ตาต้าบอกเลยทั้งสนุกและอร่อยเป็นไงบ้างอัลโลก่อนหน้านี้มีแค่อัลโลกับโลฟัสตอนนี้มีมูมูมาร่วมทีมด้วยสนุกมาก
การมีเพื่อนจะช่วยน้องๆได้เล่นสนุกและได้เรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับเพื่อนอย่างมีความสุข